สวัสดีครับว่าวันนี้เราก็จะนำเจ้า Ford Ranger มาเปลี่ยนล้อครับ จากที่เราใช้ล้อเดิมมาได้ประมาณสัก2 เดือนครับ ตอนนี้เราก็ จะทำการเปลี่ยนล้อ เราก็เอามาครับ Fuel ครับ Avenger ตอนนี้ครับ 33 คูณ 12.5 ครับ R 20 33 คูณ 12 5 R 20 ครับ แล้วก็จะนำมาเปลี่ยน เพื่อที่ให้เดินทางไปท่องเที่ยว ภาคเหนือครับในปีใหม่นี้ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านทวีโชคการยางครับ ไปแล้วครับ นี่ครับช่างเขาก็กำลังจะถอดล้อครับถอดล้อเดิมครับที่ติดมากับรถครับ ล้อเดิมของ FORD ก็คือล้อขอบ 18 ครับ 265 60 R18 นะครับ เรากำลังทำการ ช่างก็จะทำการ เปลี่ยนล้อครับ ล้อตัวนี้ครับ ส่วนรถของเราคันนี้ก็ ช่วงล่างครับ ช่วงล่างเป็นของ Fox ครับ เราก็ใช้ Fox นี้ได้ เข้าปีที่3แล้วครับ ดูสภาพการที่เรากลับมาใส่ล้อเดิมครับ ช่างก็ทำการเปลี่ยนล้อครับ นี่ก็ใส่เข้าไป3ล้อครับตอนนี้ อย่างเราอีก1ล้อครับอีกฝั่ง ด้านซ้ายครับ หลังจากที่ใส่ล้อเสร็จเราก็จะ ตั้งศูนย์ครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนล้อตั้งศูนย์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ครับล้อด้านซ้ายครับ ช่างกำลังเปลี่ยนครับ ล้อ Fuel แม็ก Fuel ตัวนี้ก็มีน้ำหนักเยอะครับ น่าจะมีน้ำหนักอยู่ ล้อหนึ่งน่าจะไม่ต่ำกว่า50 กว่าโลได้ประมาณครับรวมแม็กยาง มีน้ำหนักเยอะนะครับ ย้ำให้แน่นครับ กลับไปเราก็ต้องไปย้ำอีกรอบนึง ครับออกมาแล้วครับ นี้เราก็จะได้ไปตั้งศูนย์ครับ เราจะไปตั้งศูนย์ล้อ ครับช่างเขาก็จะนำรถมาตั้งศูนย์ครับ ขึ้นแท่นแล้วครับ ช่างเขาตั้งศูนย์ ตั้งศูนย์ล้อเสร็จแล้วครับ ทีนี้ช่างก็ จะเอารถออกไปทดสอบ เสร็จแล้วครับเราก็จะเอาล้อเดิมกลับไปเก็บครับ ภาพการเก่า เรียบร้อยครับกลับมาใส่ล้อเดิม ต่อไปเราก็เอารถไปล้างครับวันนี้ยังไม่ล้างครับรถจอด ไว้ประมาณเป็นเดือนแล้วครับไม่ค่อยได้วิ่งครับคันนี้ สรุปค่าใช้จ่ายนะครับ การถอดล้อตั้งศูนย์ครับ มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดคือ 650 บาทครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ